วันนี้มีนิทานทางภาคเหนือ มาเล่าให้ฟังนะครับ เป็นนิทานชาวบ้านทางภาคเหนือ เรื่องเกี่ยวกับ มีชายสองคนเป็นเพื่อนรักกัน ชายคนแรก เป็นคนมีฐานะร่ำรวย คนที่สอง มีฐานะยากจน แต่ทั้งสอง ก็ไม่คิดอิจไม่เคยคิดอิจฉากัน คุยกัน ว่า ถึงเราจะมีฐานะร่ำรวย แต่เราก็ไม่เคยอิจฉาใคร ชายคนที่สองก็บอกว่าถึงเราจะมีฐานะยากจน แต่เราก็ไม่เคยอิจฉานาย ส่วนชายฐานะร่ำรวย ไม่มีญาติ อยู่ตัวคนเดียว แต่ชายคนฐานะยากจนมีลูกมีเมียอยู่กันเป็นครอบครัว วันหนึ่ง ชายทั้งสอง จึงตกลงกันว่าเออให้นัดกันไปกินข้าวที่บ้าน ชายคนที่หนึ่งชายคนฐานะร่ำรวยก็บอกว่าเออเย็นนี้ให้นายไปกินข้าวบ้านเรา ก่อนนะ เดี๋ยววันหลังเราจะไปกินข้าวบ้านนายบ้าง ชาย คนที่สองก็ตกตอบตกลงแล้วก็ พอไปถึงบ้านของ ชายฐานะร่ำรวยก็มีอาหารเยอะแยะมากมาย ก็ แต่ก็ จัดกัน แต่ก็จัดกันสองคน คือไม่มีใครช่วย ต้องจัดโอ้ต้องเหนื่อยมากเลยอาหารการกินนี่ต้องทำ ต้องช่วยกันจัดแค่สองคนเอง ทำให้เหนื่อยทานเหนื่อยมากกว่าจะได้กินกินแล้วกว่าจะได้กว่าจะเก็บกว่าจะอะไรอีก ก็ถึงจะมีของกินเยอะแยะมากมายแต่ก็ได้เก็บได้ล้างเอง เหนื่อยมากพออีกมาอีกวันหนึ่งก็ ชายฐานะ ยากจนก็เชิญให้เพื่อน มากินข้าวที่บ้านของตัวเอง พอชายฐานะร่ำรวยมากินข้าวที่บ้านของตัวเองไม่ต้องทำอะไรเลยนั่งรอกินอย่างเดียวเลย ก็คือมีลูกมีเมีย ช่วยกันจัดหาอาหาร มาให้กินอย่างสสบายเลย กินกันอย่างสบายแล้วก็กินกันแบบ เป็นครอบครัวพร้อมหน้าพร้อมตากัน ทำให้มีความสุขนิทานพื้นบ้านทางภาคเหนือ ที่เล่าให้ฟังวันนี้นะครับ